สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชำระหนี้กยศผ่านแอปพลิเคชันกยศ Connect นะคะ โดยเข้าไปค้นหาชำระหนี้กยศเสร็จแล้วก็จะเข้าไปผ่านช่องทางชำระเงินของเว็บไซต์นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ พอเรากดจากหน้าดาวน์โหลดแล้วนะคะ เนี่ยนะคะก็จะพาเราไปที่หน้าแอปพลิเคชันโดยตรงเลย แล้วเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา มันก็จะเริ่มต้นมีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆก่อนหน้านี้นะคะ ให้เรากดถัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนและรหัสผ่านที่ตั้งไว้ค่ะ
ใครยังไม่มีชื่อผู้ใช้งานก็กดลงทะเบียนก่อนนะคะ
ระบบก็จะให้เราขอรหัส OTP ที่เราลงทะเบียนไว้ค่ะ จะมีอีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ใครเลือกอีเมลก็อย่าลืมตรวจสอบอีเมลขยะด้วยนะคะ
หลังจากที่เรากรอกรหัส OTP เรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะให้เราตั้งรหัสผ่าน 6 หลัก เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใช้งานครั้งต่อไป
หลังจากที่เราเข้าระบบแล้วเราก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้ มีชื่อ มีรหัสกู้ยืมกยศ มียอดหนี้ มียอดที่ชำระไปแล้ว ยอดที่ต้องชำระ ก็รายละเอียดที่เราเคยชำระครั้งก่อนๆนะคะ แล้วก็กดที่ชำระเงินเลย จากนั้นก็จะมีให้เลือก 3 แบบค่ะ
ก็คือชำระงวดปัจจุบัน ชำระแบบปิดบัญชี และชำระแบบระบุจำนวนเงิน
ซึ่งจะเลือกชำระแบบระบุจำนวนเงิน ใส่จำนวนเงินที่ต้องการ และกดชำระเงินได้เลย มีวิธีการชำระเงินให้เลือก 3 ช่องทาง ก็จะเลือกช่องทางที่ง่ายที่สุดก็คือสแกน QR code พอเลือกแล้วก็จะได้ QR code มา แล้วก็ไปชำระเงินผ่าน QR code จากนั้นรอประมาณ 15 นาที ก็จะเห็นว่าระบบมีการอัปเดตข้อมูลให้เราแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมชำระหนี้กันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย